จังหวัดศรีสะเกษครับเพิ่นได้มีการจัดงานของดีซีเผาไทยพรึงนะครับเทื่อที่สองพอบชู่หนึ่งอำเภอหนึ่งเทศกาลสร้างสรรค์ครับ ที่บริเวณสนามหน้าที่ว่าการอำเภอไพรบึงครับจังหวัดศรีสะเกษนายอนุพงศ์สุขสมนิตผู้ราชการจังหวัดศรีสะเกษครับได้มีการเปิดงานของดีซีเผาไทยไพรบึงเทื่อที่สองเพื่อเชิดชูวัฒนธรรมสีชนเผ่าประกอบด้วยนะครับเผ่าเขมรเผ่าย่อเผ่ากุยและก็เผ่าลาวที่มีรูปแบบขนบธรรมเนียมศิลปะจารีตที่แตกต่างกันอีกทั้งยังเป็นการมุ่งให้ทุกท้องถิ่นนะครับทั้งสองเทศบาลหาตำบลแปดสิบหมู่บ้านได้ร่วมนะครับเผยแผ่สืบสานอนุรักษ์ประเพณีควบคู่กับการส่งเสริมให้การเกษตรกรซึ่งก็ถือว่าเป็นอาชีพหลักได้เข้าใจระบบการตลาดและการผลิตสินค้าการเกษตรที่ตอบสนองความต้องการของลูกค้าและก็เป็นการดำเนินการตามนโยบายรัฐบาลที่ให้ความสำคัญในเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์เพื่อยกระดับและก็พัฒนาความรู้ความสามารถและความคิดสร้างสรรค์ของชาวอำเภอไพรบึงให้มีมูลค่าสร้างรายได้เพิ่มขึ้นนั่นเองทั้งนี้ครับนายฉลาดชิดชมนายอำเภอไพรบึงก็ได้มีการบอกว่าการจัดงานของดีซีเผาไทยไพรบึงเครือที่สองในครั้งนี้นะครับเป็นการสนองนโยบายการท่องเที่ยวกระตุ้นเศรษฐกิจหนึ่งอำเภอหนึ่งเทศกาลสร้างสรรค์ซึ่งฝ่ายท้องที่ท้องถิ่นทั้งสองเทศบาลหาตำบลแปดสิบหมู่บ้านสภาวัฒนธรรมอำเภอกลุ่มสตรีอสมพ่อค้าประชาชนตลอดจนสภาเยาวชนอำเภอต่างกระไดผนึกพลังนะครับความรักความสามัคคีของสี่เผ่าได้ร่วมกันนะครับจัดงานของดีซีเผ่าไทยไพรบึงขึ้นเป็นเทือที่สองโดยนะครับ ต้องการให้ทุกภาคส่วนต่างได้ร่วมสืบสานอนุรักษ์วัฒนธรรมของชาวพื้นถิ่นซีเผาให้เป็นธุรจักรอย่างแพร่หลายพร้อมกับเปิดตลาดนะครับเพิ่มช่องทางให้ประชาชนได้มีการซื้อขายสินค้าทางการเกษตรตลอดจนผลิตภัณฑ์ผ้าพื้นเมืองสู่การเพิ่มรายได้ให้กับชุมชนซึ่งในเทื่อนี้ครับซึ่งในเทื่อถัดไป จะมีการกำหนดเป็นเทศกาลสำคัญของอำเภอไพรบึงและก็มีการจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีนั่นเองครับ